เอาละเอาเจ้าหนีปิดตา <laughs> ไม่มันเหมือนตายแล้วเลยสภาพเมื่อกี้ สวัสดีครับผมนาย Flyingseal ที่ปรารถนาชีวิตอมตะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Yandere Jii to toraware no baba หรือแปลภาษาไทยนะครับ คุณปู่ยันเดเระกับคุณยายที่ถูกจับตัว คือเกมนี้นะครับคำอธิบายเกมเขาสั้นมากเลย เขาบอกว่าพวกเราเนี่ยอายุเยอะกันแล้วเนาะ เอ๊ะอันนี้มันเพิ่งจับมาตอนที่แก่แล้วหรือว่าจับมาตั้งแต่ตอนที่อายุน้อยแล้วจนกระทั่งแก่ขึ้นอ่ะ ผมสงสัยเรื่องนี้แล้วแบบตีมันน่าสนใจอ่ะคือปกติเราเจอแต่หนุ่มยันเดเระสาวยันเดเระใช่ไหมคราวนี้ลองเจอคุณปู่ยันเดเระหน่อยเป็นยังไงบ้างเรา อยากรู้ครับว่าเขาจะเอาอะไรมาเล่นเรื่องความยันเดเระแล้วอายุเยอะขึ้นแล้วเนี่ย ไปดูกันเลยดีกว่า เริ่มต้นเลยก็แล้วกัน เอ๊ะ เดี๋ยวอันนี้เขาตอนหนุ่มปะคุณปู่ตอนหนุ่มปะ ชอบเมจังที่สุดเลย เอ๊ะตอนยังหนุ่มยังสาวจริงๆด้วย อยากจะอยู่ด้วยกันตลอดไปเลยนะฉันเนี่ยจะจัดการทั้งหมดให้เองนะ เรื่องหลายๆอย่างนะไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องออกไปจากที่นี่แล้วก็อย่าออกห่างไปจากฉันนะคือขังเอาไว้ตั้งแต่ตอนที่ยังอายุน้อยเหรอจนแก่ขึ้นมาเหรอดูแลไปตลอดจริงๆอ่ะ เอ๊ะนี่มันโรแมนติกหรือว่ามันโรคจิตวะ <laughs> ใครก็ได้บอกผมดี เออเข้าใจละเอ๊ะ มันไม่ได้บังคับนี่หว่าอันนี้เขายินดีนี่หว่าเอ๊ะ เดี๋ยวถ้าเกิดยินดีแบบนี้ ก็ happy ดิ เอ๊ะ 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 อ่ะ แก่ไปแล้วเรียบร้อยออกไปซะหน่อยไหม ไม่ได้ <laughs> คือ กี่ปีผ่านมาแล้วเนี่ย แล้วทำไมมันดูน่ารักอะแต่ก็ คุณยายเขาก็เห็นชอบด้วยก่อนหน้านี้ป่ะแต่ว่าแบบเขาคงไม่คิดว่ามันจะนานแบบนี้หรือเปล่า <laughs> แก่จนจะตายอยู่แล้วเนี่ย ฉันก็ไม่นึกเลยนะว่าจะเป็นแบบนี้ต่อไปจนกระทั่งอายุปูนนี้ ทำไมถึงได้อยากจะออกไปข้างนอกล่ะเมจัง <laughs> นี่มันเกมตลกดีว่ะนี่มันเกมตลกดีว่ะ อ๋อเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยเอวฉัน <laughs> ก็จุดที่เป็นแบบนั้นนั่นแหละปู เจ็บจริงๆเลย ปูเองก็เป็นซะแบบนี้ฉันนี่ก็ต้องออกไปข้างนอกเพื่อทำตัวให้มันดีหน่อย คือเหมือนออกไปออกกำลังกายอะไรแบบนี้เหรอเพื่อที่จะไม่ให้แบบปวดเอวหรือว่าไปหาหมอกันนะ ยังไหวอยู่ ก็คือเหมือนเขาไม่ได้อยากจากไปไหนเลยจริงๆเหรอ คนที่เอวไม่ไหวแล้วจะมาพูดอะไรอีกว่าไงนะพักนี้หูมันไม่ค่อยดีนะรักที่สุดเลยนะ น่ารักว่ะน่ารักว่ะคู่เนี้ย โอ้ตึงถ้าปูตายไปฉันเองก็จะตายอนาถเขานะก็จริงอะครับถ้าเกิดแบบถูกขังเอาไว้ที่อย่างนี้แล้วปู่ไม่อยู่แล้วมันจะออกไปยังไงวะแต่คือมันไม่เคยนึกถึงเกมยันเดเระที่มันจะมาถึงขั้นนี้จริงปะใครมันจะคิดว่าแบบจะขังมาถึงแบบกลายเป็นคุณปู่คุณยายแบบนี้เฮ้ยมันแปลกดีอะมันน่าสนใจดีอะ แล้วมันจะทำยังไงมันก็ต้องหาทางออกให้ได้ปะคือที่ผ่านมาเราไม่คิดจะออกจริงจังใช่ไหมแต่แบบคราวนี้เราจะออกจริงจังแหละคือแบบทนไม่ได้แล้วปะ เมื่อกี้ก็ตายอะตายแบบตายจริงอะที่ผ่านมาก็ยอมอยู่ด้วยแล้วไงจนตั้งอายุปูนดีแล้วไงขอออกไปหน่อยไม่ได้เหรอ พวกเราก็ตายไปด้วยกันยังไงล่ะ <laughs> ไม่ปล่อยเลยจริงๆว่ะ นี่ชอบฉันอย่างนั้นสินะ ชอบที่สุดเลย love love เลยละเฮ้ยต้องหาทางทำอะไรสักหน่อยแล้ว ก็จะต้องหาทางไอ้นี่ใช่ไหมครับหาทางหนีอ๋อเดินได้เดินได้เดินได้แล้วสำรวจอะไรได้ไหมอะ เอาเจ้าทิชชู่นี้ไปใช้เป็นที่ปิดตาได้หรือเปล่านะ <laughs> ความคิดน่ารักจริงๆเลย นี่ปู่จ๋าช่วยไปนอนที่เตียงให้ทีได้ไหม ครับเอ๊ะน่ารัก <laughs> น่ารักอะน่ารักอะ เอาเจ้าทิชชู่ไปปิดตาดีกว่า ได้เหรอได้เหรอเมจังถ้าเกิดจะนอนก็มานอนที่เตียงด้วยกันสิ ฉันไม่ได้จะนอนที่โซฟาหรอกนะ ขนของ เอาเจ้าถังขยะนี้ไปทุบหัวเดี๋ยวมันจะหัวปูดเอานะไม่เอาดีกว่า <laughs> ความคิดน่ารักอะก็คือแบบเขาเป็นห่วงกันและกันจริงๆป่าวะเนี่ย แล้วลูกกรงนี้มีอะไรไหมสำรวจไม่ได้ห้องนั้นห้องอะไรอะเมจังจะเข้าห้องน้ำเหรอยังไม่เข้า น่ารักมากเลยนะน่ารักมากเลยนะจริงอะ เอาเจ้าตุ๊กตานี่ไปอุดไม่ให้หายใจคงจะอันตรายสินะ <laughs> มีการคิดถึงแบบคำนึงถึงอีกฝ่ายด้วยอะเอาเจ้าสันหนังสือนี่ไปทุบหัว เดี๋ยวมันจะขี้หลงขี้ลืมมากขึ้นไม่เอาดีกว่า <laughs> ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้นะงั้นก็ปิดตาด้วยทิชชู่ปิดตาด้วยทิชชู่ไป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 ใจเต้นตึกตัก เอาละเอาเจ้านี่ปิดตา <laughs> ไม่มันเหมือนตายแล้วเลยสภาพเมื่อกี้ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยดียังไงก็ไม่รู้เลยสิ เมจังอยากจะให้ฉันตายแล้วเนี่ยไม่ใช่นะเข้าใจผิดแล้วเข้าใจผิดแล้ว อ้าวโอ้อะไรอะที่ปิดตาไปไม่ได้ผลหรอขนาดปิดตาด้วยทิชชู่อย่างแน่นหนาแล้วนะนั่นน่ะ จะนอนด้วยกันจริงๆเหรอไม่นอน เอ๊ะอ๋อเมจังน่ารักจริงๆเลยขอบใจนะไม่ได้ทำอะไรเลยแท้ๆนะแต่ว่าพูดแบบนั้นตลอดเลยนะก็ไม่ว่าจะมองสักกี่ครั้งมันก็น่ารักนี่นะถ้าก็จะมีอะไรที่ต้องทำฉันก็จะเป็นคนทำเองด้วยเอ๊ะก็ไม่เลวหรือเปล่าวะคือ แบบนี้ผมก็สามารถเล่นเกมได้เต็มที่ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นแล้วก็ มีคนคอยดูแลเอ๊ะนี่มันชีวิตในฝันหรือเปล่าวะแล้วแบบจนแก่จนเฒ่าด้วยอ่ะเอ๊ะนี่มันโคตร perfect เลยด้วยว่ะเอ๊ะเอ๊ะ ก็เพราะว่าคอยเอาใจกันแบบนั้นฉันถึงได้เป็นแบบนี้ตอนนี้ยังไงแล้วไม่เอาไม่ชอบเหรอหรือว่าเกลียดฉันซะแล้วล่ะ ไม่ได้เกลียดหรอกนะโอ้น่ารักน่ารักน่ารักมากเลยอะ คุยได้ไหมเอ๊ะน่ารักจังเลยเหมือนกันเหมือนกันเหมือนเดิมเหมือนเดิมคำพูดเดิม งั้นอันนี้มีอะไรไหมทุบไม่ได้เอ๊ะ เดี๋ยวนะผมอ่านไม่ทันขอย้อนไปดูแป๊บโยนเจ้าถังขยะนี่ไปชนปู่แล้วกันเอาฮึบ ทำอะไรอยู่หน้าเมจัง มันก็นั่นสินะ ก็คือไม่ได้เหรอก็คือเหมือนเขารู้ใช่ไหมเขาอยู่ใกล้ๆมันอันตรายด้วยสิไม่เอาดีกว่าโอ้เขาเป็นห่วงกันแล้วกันจริงๆด้วยโซฟา นี่ปู่ไปซื้อโซฟาที่มันดีกับเอวมากกว่านี้หน่อยไม่ดีกว่าเหรอ ก็ถ้าเกิดว่าจะซื้อมาเปลี่ยนมันจะต้องเอากรงออกด้วยนะอ๋อแสดงว่าที่เปลี่ยนมาที่มันเป็นตัวเดิมเหมือนกันในอดีตเลยก็เพราะว่ามันเอากรงมาติดไว้แล้วย้ายเฟอร์นิเจอร์เข้าออกไม่ได้เหรอ <laughs> เอาออกเถอะนะ <laughs> แสดงว่านี่ติดกรงเอาไว้นานแค่ไหนแล้วครับเนี่ยแล้วนี่เฟอร์นิเจอร์อะไรที่เขาซื้อมาเปลี่ยนไม่ได้เลยหรือเปล่าใช้อันเดิมมานานกี่ปีแล้วเนี่ย ไม่ได้ ของแบบนี้นะบรรยากาศมันสำคัญบรรยากาศที่ถูกคุมขังเอาไว้แบบนี้เหรอครับที่มันสำคัญ แล้วบรรยากาศอะไรของปู่เนี่ยอ้าวก็ บรรยากาศที่จะขังเอาไว้แหละนะแบบนั้นไงเล่า <laughs> มันไม่สัมผัสได้ถึงความยันเดเระเลยมันน่ารักมากเลยอะซื้อใหม่ไหมไม่เอาเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมทิชชู่เนี่ย ไปทำให้ใจเต้นแบบเปล่าประโยชน์เขาซะแล้วสิ แล้วทิชชู่ไม่ได้ผลเนาะแล้วหนังสือนี่ทำอะไรได้ไหม ลองชวนไปที่ร้านหนังสือดูดีไหมนะ นี่โปมันสงสัยตอนต่อของหนังสือเล่มนี้นะครั้งนี้เราออกไปด้วยกัน ฉันจะไปซื้อมาให้นะ อะฉันเองก็จะไปด้วย เมจังน่ะทำตัวตาสบายอยู่ที่บ้านเถอะน้อยไม่ได้ไม่สำเร็จ อยากจะไปด้วยกันแท้ๆโอ้ยเขาอยากจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเฉยๆอ่ะน่ารักอ่ะ ตุ๊กตาปูนี่โดริที่ฉันชอบไม่มีอะไรเป็นเหมือนลูกไก่เฉยแล้วน่าจะต้องไปห้องนี้แล้วเรามาห้องน้ำมีอะไรไหมนะ ไม่มีธุระอะไรกับที่นี้ เอ๊ะแล้วมันจะไปไหนได้อ่ะมันเหลืออะไรอีกอะผมว่าผมสำรวจทั่วแล้วนะ เช็คแป๊บเช็คแป๊บเตียงมีอะไรอีกไหม จะนอนไหมไม่นอน อันนี้ก็ทุบไม่ได้อันตรายไม่เอาดีกว่างั้นคุยกันดีๆไหม ฉันก็คิดขึ้นมาน่ะนะเมจังเนี่ยหัวทึบน่าดูเลยนะอะไรเนี่ยจู่ๆมาด่ากันนะ จู่ๆก็พูดจาไม่ดีใส่กันงั้นเหรอ ทำอะไรแบบนั้นจะออกไปได้ได้ยังไงกันแล้ว น้อยนี่อยากจะออกไปข้างนอกจะจริงเหรอ ถ้าพูดตามตรงแล้วที่ผ่านมาฉันก็จัดการทุกอย่างมาเรียบร้อยนะ ถ้าเกิดปานนี้แล้วเพิ่งจะออกไปจะได้รู้ตัวขึ้นมานะว่าเป็นยายที่ทำอะไรไม่ได้เลยนี่ชอบฉันจริงๆสินะ <laughs> พูดจาไม่ดีเลยว่ะพูดจาไม่ดีเลย ก็เพราะว่ารักยังไงล่ะฉันก็เลยไม่อยากให้เมจังต้องเจ็บปวดอีกเอ๊ะแสดงว่าในอดีตเคยมีเรื่องอะไรที่ทำให้เมจังเขาเจ็บปวดมาก่อนเนาะ คำพูดเมื่อกี้มันทำให้เจ็บปวดกันน่าดูแล้วนะรู้สึกว่าแบบนั้นฉันน่ะนะ จะออกไปข้างนอกหรือว่ายอมแพ้ เอ๊ะ เขาก็ดูแลเราดีนะ ยอมแพ้ก่อนไหมยอมแพ้ก่อนไหมยอมแพ้แล้วค่อยออกไปข้างนอกทีหลังกันยอมแพ้ครับยอมแพ้ยอมแพ้ยอมแพ้ ยอมแพ้ดีกว่าเมจัง ฉันน่ะจะทำทุกอย่างให้เองนะ ขึ้นเครดิตเลยเหรอ เอ๊ะถ้าเกิดยอมแพ้ก็จบเลยอ่ะ ขอบคุณที่เล่นขอบคุณที่สร้างครับเป็นเกมที่น่ารักเอาเยอะ ปู นี่เป็นอะไรหรือเปล่าเอ๊ะ นี่ตอบฉันทีสิ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะอะไรอ่ะ เอ๊ะไม่ดีอะไรวะเนี่ย จบ เอ๊ะแสดงว่าตัวเลือกที่ถูกต้องยังไงก็ต้องออกครับยังไงก็ต้องออก บ้าเอ้ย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 เอามาดิ save ไปด้วย <laughs> เล่นใหม่ จะไปไหนนะเอ๊ะแค่เดินมาจะเอาทิชชู่มาใส่ให้ทำไมต้องระแวงแบบนั้นอะนี่ไปไหนนะไม่ได้อ๋ออย่างนี้ไปไม่ได้ไปไม่ได้โอเคโอเคเอาทิชชู่มาวางทิชชู่มาวาง เรียบร้อยเสียชีวิตก็คือคุณปู่เขาก็ถึงเวลาแล้วเนาะแบบนี้เราก็ต้องหาทางออกให้ได้แต่แบบนี่คือออกไปไม่ใช่เพราะว่าอยากหนีนะออกไปเพราะว่าแบบถ้าเกิดคุณปู่เดี้ยงเราก็เดี้ยงอะ ไม่นอน ไม่จังนี่โง่น่าดูเลยนะอยากจะออกไปข้างนอกเหรอ ชอบฉันอย่างนั้นสินะ ฉัน ออกไปข้างนอก ถึงอย่างนั้นฉันก็อยากที่จะออกไปข้างนอกนะทำไมล่ะโอ้ เอ๊ะ ฉันน่ะจะจัดการทุกอย่างให้เองไม่ต้องออกไปก็ได้นะถ้าเกิดเมจังออกไปข้างนอกจะตายเอาใช่ไหมล่ะแบบนั้นฉันไม่เอาด้วยหรอกนะมันจะกลัวซะจนตัวสั่นนะนั่นมันตัวสั่นเพราะว่าแกไม่ใช่เหรอ <laughs> คือ มันควรจะกลัวกับที่ปู่ถือมีดมาบ้างแต่แบบมันอยู่ด้วยกันมาจนแบบโหไม่รู้ตั้งกี่ปีอะน่าจะแบบ40 ปีขึ้นไปป่ะแล้วแบบถือมีดขึ้นมาขู่แบบนั้นมันก็ไม่รู้สึกกลัวป่าวะถ้าพูดกันตามตรง แก่ขึ้นมาเหรอนี่พูดอะไรอยู่น่ะเมจัง นี่มันไม่อยากจะให้ฉันออกไปมากเกินไปจนความทรงจำสับสนขึ้นมาแล้วสินะ ทิ้งระยะห่างเอาไว้จนกว่าจะสงบลงมาดีกว่าไม่ปล่อยให้หนีหรอกนะ <laughs> คือ เป็นคุณปู่ที่ถือมีดแล้วดูน่ารักมากเลยครับนี่เกมยันเดเละอะไรวะเนี่ยน่ารักมากเลย save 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 ขอบคุณครับเอ๊ะเอาให้ save อีกเหรอ ไม่มีละ หนีให้พ้นในช่วงจังหวะหนึ่งดีกว่าอ๋อก็คือคุณปู่เขาจะไล่ตามเหรอเขาจะจิ้มจริงเหรอ อะ จับได้แล้วว้าใจเย็นๆก่อนสิปู่ ทำไมถึงไม่ยอมเรียกชื่อกันเล่าชื่อของฉันน่ะไม่ใช่ปู่หรอกนะ เราน่ะอายุเยอะเกินขึ้นมาแล้วนะโกหกแบบนั้นอีกไม่ยกโทษให้หรอกนะ แล้วจะให้ทำยังไงเนี่ยปู่ จบ เอาอีกครั้งเอาใหม่ นี่ แป๊บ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 คือผมเล่นด้วยมือเดียวแล้วไม่ถนัดแป๊บนึงเอาสองมือดิสองมือดิ เอาอีกครั้ง นี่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 ไปแล้วนี่นี่นี่ นี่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 หรือว่าหนีเข้าไปห้องน้ำ นี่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 เอาใหม่เอาใหม่นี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 ่เข้าห้องน้ำดีกว่าห้องน้ำดีกว่าห้องน้ำเข้าห้องน้ำนี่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 อย่าคิดว่าจะได้จับตัวฉัน อย่าคิดอย่าคิดไม่มีทางบอกเลยว่าระดับนี้เป็นคุณใหญ่จุงเทพเป็นคุณใหญ่จุงเทพไม่มีทางไม่มีทางไม่มีทาง เสร็จฉันแล้วคุณปู่บอกเลยว่าเจอจูแบบนี้เข้าไปไม่มีทางที่จะจับตัวกันได้ ออกกำลังกายไม่พอ เมจังทำไมถึงได้หนีกันล่ะเกลียดฉันขึ้นมาแล้วเหรอ ฉันน่ะอยากที่จะอยู่ด้วยกันไปตลอดเลยนะอย่าหนีกันสิพวกเราน่ะอายุเยอะขึ้นกันแล้วนะ จะมัวฝันว่าอยู่ด้วยกันไปตลอดไม่ได้เธอที่ฉันรักที่สุดนะจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่แปลกเลยเพราะอย่างนั้นให้ตัวฉันได้ออกไปข้างนอกโดยทีสิฉันน่ะนะอยากจะอยู่ด้วยกันกับชี่คุงให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะโอ้น่ารัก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  ออกย้อนกลับไปในอดีต นี่ถ้าเกิดว่าชอบฉันจริงๆแล้วก็ฆ่าฉันทีสิเอ๊ะเอ๊ะ แค่มีชีวิตอยู่อย่างเดียวมันก็ทรมานแล้วนะ ขอร้องล่ะ รักเมจังที่สุดเลยนะ ฉันน่ะอยากจะอยู่ด้วยกันกับเธอไปตลอดฉันน่ะจะจัดการทุกอย่างให้เอง เรื่องหลายๆอย่างน่ะไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องออกไปจากที่นี่แล้วก็อย่าออกห่างไปจากฉัน เข้าใจแล้วล่ะฮะ เอาไว้พรุ่งนี้ทีได้หรือเปล่า ไม่เท่เลยวะไม่เท่เลยวะชี่คุงไม่เท่เลยจริงๆไม่เท่เลยตั้งแต่น้อยไม่เท่เลย เปลี่ยนใจง่ายไปแล้ว น่ารักน่ารักมากเลยน่ารักมากเลย มันนึกว่าจะเป็น คือก็คิดเอาไว้อยู่แล้วว่าคงไม่ใช่เกมยันเร็วโหดหรอกครับแต่ว่าไม่นึกว่ามันจะน่ารักขนาดนี้ของคนที่เล่นของคนที่สร้างครับโคตรสนุกเลยโคตรสนุกเลย โอ้ได้ออกมาด้วยกันแล้วว่ะโอ้น่ารักน่ารัก น่ารักที่สุดเลยเว้ยเกมนี้ทำไมเป็นเกมยันเดเลที่แบบโคตรน่ารักที่สุดเลยวะ เอ๊ะ ฉันมีชีวิตยืนยาวกว่าขึ้นมาซะแล้วสิ ช่วยรออีกสักพักจนกว่าที่ฉันจะไปทางนั้นนะ โอ้ รักชีคุงที่สุดเลย <laughs> โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกม Yandere Jii to toraware no baba ก็คือในอดีตน่ะมันมีบางอย่างในการใช้ชีวิตที่ทำให้เมจังเขารู้สึกเจ็บปวดจนแบบ ไม่อยากที่จะมีชีวิตต่อไปอ่ะเนาะแล้วชี่คุงเขาก็ ไม่ต้องห่วงนะถ้าเกิดเธอเจ็บปวดอ่ะฉันจะจัดการทุกอย่างให้เองเธอน่ะแค่อยู่ตรงนี้ก็พอแค่ใช้ชีวิตไปเฉยๆก็พอไม่ต้องตายคือเขาก็ทำตามคำสัญญานะคอยดูแลทุกอย่างให้จนกระทั่งในที่สุดเขามีชีวิตอายุยืนยาวขึ้นมาจนแก่แล้วเนาะจนตายอ่ะคือมันไม่เคยมีเกมจะได้เล่นไหนที่มันทำยาวมาถึงขั้นเนี้ยจนแบบรู้ชีวิตในอนาคตแบบเนี้ยแล้วก็เมจังตอนแรกเนี่ยก็เห็นดีเห็นงามด้วยเพราะว่าไม่อยากไปเจ็บปวดกับโลกภายนอกแล้วก็อยู่มาด้วยกันจนแก่เนาะจนสุดท้ายแบบมันไม่ไหวจริงมันต้องออกไปข้างนอกแล้วอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดไม่ออกนี่คือ bad end ออกไปข้างนอกไม่ได้แล้วปู่ก็ตายอยู่นอกกรงแบบนั้น แต่ก็แบบแอบเสียดายนะที่เขาไม่ได้ออกไปข้างนอกอะไรด้วยกันจนกระทั่งแก่ปูนนี้แล้วอ่ะ แต่ชี่คุงเขาก็ปกป้องเมจังมาตลอดป่ะแบบไม่ให้ต้องไปเจอโลกภายนอกเพื่อที่จะไม่ต้องเจ็บปวดอ่ะ ก็เป็นความรักในแบบของเขาหรือเปล่านะจะมียันเดเระจะมีพ่อหนุ่มยันเดเระสักกี่คนที่ทำแบบนี้ได้กันวะครับหรือว่าจุดจบของเกมยันเดเระทั้งหลายมันจบกันแบบนี้แหละ เอาล่ะครับก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่ติดตามชมกันมาจนถึงตอนนี้ แล้วก็ขอบคุณชาวของฝากที่สมัคร membership กันเข้ามาสนับสนุนด้วยนะครับสำหรับครั้งนี้อย่าเลยของฝากครับ bye